สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับเพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนเมษายน 2562 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ คลิปนี้นะครับจะทำการเงินการงานให้ความรักนี่จะ guideline ให้สักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะมาทำความรักให้แบบเต็มๆในคลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยกับการเดินดวงดาวของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ อิทธิพลของดวงดาวของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของเดือนนี้อิทธิพลดวงดาวนะครับคือดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรไปเป็นอริกับดวงชะตาและพักองศานะครับอยู่ในราศี กุม นะครับไปจนถึงวันที่ 20 มีนาแล้วก็จะเดินหน้าในวันที่ 21 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับแต่ยังอยู่ในเรือนอริอยู่จนถึงเดือนเมษายนสักประมาณต้นเดือนนะครับ แล้วก็จะโคจรเสริฐคือหมายถึงว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็วไปที่ราศีมีนและก็เสริฐไปถึงเรือนมรณะเลยนะครับในช่วงของปลายเดือนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ดาวพุธนั้นเสริฐแล้วก็พักด้วย การที่ดาวพุธนะพักนะครับก็หมายความว่าเอกสารสัญญาต่างๆอาจจะต้องล่าช้าตกหล่นเสียหายเป็นในเรื่องของคดีความนะครับได้เหมือนกันแต่ดาวศุกร์กุมกับดาวพุธคุมกับดาวศุกร์นะครับเขาเรียกว่าคู่ธาตุน้ำก็สามารถทำให้ต่อต้านในเรือนอริได้อยู่บ้างนะครับ คือบางโหราศาสตร์ก็บอกว่า ดาวคู่ธาตุเนี่ยจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและมีผลที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินการแก้ไขต่างๆก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นแล้วดาวศุกร์ก็จะโคจรขึ้นไปสู่ราศีมีนเป็นภพปัตตนินะครับอิทธิพลของดาว พฤหัสบดีได้โคจรจากดาวราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูนะครับก็จะทำให้ทับกับดาวเสาร์ในเรือนพันธุมีโอกาสได้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะครับได้ในเรื่องของยวดยานพาหนะสิ่งต่างๆหรือมีความมั่นคงเป็นหลักทรัพย์ต่างๆมากขึ้นเล็งกับดาวราหูภพอรินะครับอยู่ในเรือน การงานเนี่ยอาจจะต้องมีการไปแก้ไขปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงการเบื่ออยากในเรื่องของการงานมากขึ้นใครทำงานประจำก็อาจจะอยากมาทำการลงทุนใครทำการลงทุนก็อยากจะทำงานประจำนะครับมันเป็นประมาณนี้ของชาวราศีกันย์อาจจะเบื่ออยากนะครับ ทำให้คุณนั้นอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะครับไปได้มันจะโอเคขึ้นนะครับถือว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะครับสำหรับการงานของชาวราศีกันย์ ส่วนเล็งกับดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์เนี่ยก็คือมีทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรูก็แปลว่าต้องระมัดระวังสำหรับบางคนก็เป็นศัตรูบางคนก็เป็นมิตรกับตัวคุณนะครับบางคนก็ให้การช่วยเหลือบางคนก็ทำการแบบ คือศัตรูเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าทำลายมากมายแต่เป็นการขัดแย้งกันอะไรทำนองเนี้ยนะครับเพราะการขัดแย้งเนี่ยจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงและจะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองและดาวมรณะเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือว่าการทำงานต่างๆอะไรแบบเนี้ยต้องไปถิ่นแดนไกลหรือต้องไปสัมมนามีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำนองเนี้ยนะครับ แล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของคนภายในบ้านด้วยนะครับอาจจะมีการเจ็บป่วยกันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน Main Energy หลักของตัวคุณนะครับ ดาวแห่งความรักของตัวคุณคือดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรอยู่ในเรือนพันธุเขาเรียกว่าปฐมเกณฑ์แต่ทับกับดาวเสาร์อาจจะมีการขัดแย้งกันในบางสิ่งบางอย่างแต่มันก็นำมาซึ่งความดีในภายหลังอิทธิพล Main Energy หลักของตัวคุณนะครับได้ Eight of Pentacles เกิดขึ้น ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับในการก่อสร้างนะครับก่อสร้างกันไม่เสร็จสักทีเนาะ อิทธิพลของ Main Energy นะครับได้1เหรียญ1เหรียญหมายถึงความมั่นคงความเข้มแข็งอย่างที่บอกไปเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นประทุมเกณฑ์ช่วยเหลืออยู่ถึงแม้ดาวประจำตัวคุณตกในอรินะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะต้องมีการ เสีย บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแต่ก็ได้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันเนาะคืออาจจะงงนิดนึงคือหมายความว่าการที่เสียหมายความว่าคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆหรือพลาดโอกาสบางสิ่งบางอย่างเพราะตนุรักษ์และการงานไปโคจรอยู่ในเรือนอริอย่างที่บอกว่าใครที่ทำงานอริจะได้ผลที่ดีทำงานอริหมายความว่าไงก็คือการแก้ไขปัญหาเช่นสินเชื่อนะครับหรือการที่ไปดูแลแก้ไขปัญหาให้กับองค์กรต่างๆหรือต้องไปดูแลหรือต้องไป ใครที่ทำเกี่ยวกับสินเชื่อเกี่ยวกับครูบาอาจารย์หรือเกี่ยวกับในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรแก้ไขปัญหาต่างๆอะไรแบบนี้มันจะถือว่า ผลที่ดีสำหรับชาวราศีกันย์นะครับส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานพวกนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอริก็คือปัญหาอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นบางทีอาจจะมีความที่แบบว่าบริวารที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจทำตัวหัวแข็งกับตัวคุณเพราะดาว พฤหัสบดีจะไปทับกับดาวเสาร์มันคือข้อขัดแย้งนะครับมาจากเรือนปุตตะก็คือบริวารของคุณนั้นอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันคือสังเกตดูนะครับมีไพ่บริวารขึ้นมาถึง3ใบเลยมีทั้งเด็กดาบนะครับเด็กถ้วยแล้วก็มีเด็กเหรียญ แต่ละเด็กไม่เหมือนกันนะครับเด็กดาบเอาเด็กดาบก่อนเด็กดาบหมายความว่าบริวารอาจจะมีปัญหาซึ่งกันและกันอาจจะนำมาซึ่งความหนักใจกับตัวคุณหรือคุณอาจเองอาจจะไปมีปัญหากับ ลูกน้องนะครับอาจจะมีการสายการขาดการลากัน ไม่พอใจกันการทะเลาะเบาะแว้งกันจนต้องให้เรานั้นเข้าไป ดูแลจัดการแต่ถามว่าอยู่ไหมเอาอยู่นะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรด้วย ต้านรับข่มกับดาวบริวารไว้ก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสามารถ เป็นไปได้ด้วยดีและยังหมายถึงคำซุบซิบนินทานะครับคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำซุบซิบนินทาและก็การตกหล่นนะครับการมีวาจาที่ต้องเชื่อเฉือนกันกับ เพื่อนพ้องบริวารของตัวคุณด้วยนะครับอะไรทำนองนี้เนาะ คืออันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ส่วนเด็กถ้วยที่มันเป็นไพ่สรุปเนี่ยหมายความว่าคุณอาจจะได้เจอข่าวดีในบางสิ่งบางอย่างเด็กถ้วยยังหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะ ตั้งครรภ์ได้นะครับ สำหรับชาวราศีกันย์เพราะอะไรครับมีThe Empress นะครับมี Page of Cup แล้วก็มี The Sun โห สามใบเนี่ยหมายถึงการตั้งครรภ์การมีบุตรนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีจะเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุและกุมกับดาวปุตตะคือดาวลูกนั่นแหละนะครับมีโอกาสได้ลูกนะครับสามใบนี้คือการแต่งงานการได้ลูกการได้เป็นครอบครัว รวมกับ10ดาบไปเลยไม่ใช่ครับรวมกับ10ถ้วยไปเลย ทุกสิ่งทุกอย่างบอกว่าครอบครัวความมั่นคงความเข้มแข็งของคุณกำลังจะมีแล้วแต่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงกันก่อนนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ บางคนอาจจะต้องจบบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพราะมี The World เกิดขึ้นอันนี้คือขออธิบายเร็วๆก่อนเนาะแล้วมันก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะครับมีข่าวดีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันจะดีได้อะไรทำนองเนี้ยนะครับมีลูกนะครับมีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีบุตรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ก็พอมีโอกาสนะครับ ส่วนใครที่ อาจจะมีในเรื่องของ การงานนะครับเดี๋ยววกกลับมาการงานนิดนึงการงานนะครับใครที่อยากจะจบ สิ่งเก่าๆแล้วเกิดขึ้นนี่มี10ดาบมาแล้วนะครับมีโอกาสที่จบงานในที่ที่เก่าและมีที่ที่ใหม่ที่คุณควรจะไปนะครับมีนี่ The Sun มาแล้ว หมายความว่าสิ่งที่คุณนั้นคาดคิดสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับหรือการไปได้ดีถิ่นอื่นก็ได้เหมือนกันจบในบางสิ่งบางอย่างนะครับจบแล้วดีนี่ พอ The World มาคือการจบแล้วดีนะครับแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งและมีชัยชนะก็คือในเรื่องของความเข้มแข็งนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือในเรื่องของการที่จะไปได้ดีถิ่นอื่นนั่นเองนะครับส่วนเด็กเหรียญเนี่ยหมายความว่าการเงินของตัวคุณ นะครับอันนี้คืออาจจะงงนิดนึงลองจับประเด็นดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะพยายามอธิบายไปเรื่อยๆคือเด็กเหรียญหมายถึงการเงินของคุณที่อาจจะมีในเรื่องของการที่ต้องรู้คุณค่าในเรื่องของการเงินนิดนึงดาวแห่งการเงินของตัวคุณนั้นตกอริในช่วงแรกอาจจะเป็นหนี้สินอุปสรรคบ้างแต่พอกลางเดือนเนี่ยดาวการเงินจะโคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิเป็นอุดมเกณฑ์อุดมนาราศีเป็นมหาอุดเลยทีเดียวนะครับคุณจะได้มหาอุดเลยทีเดียวมันคือการเงินของคุณนั้นจะค่อยๆมั่นคงเข้มแข็งตอนนี้ก็ขยันอดทนเก็บรอม นิดนึงนะครับคุณจะได้ในเรื่องของความมั่นคง1เหรียญปรากฏขึ้นนี่เห็นไหม1เหรียญปรากฏขึ้นเนี่ยหมายความว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมั่นคงได้ทรัพย์สินได้ที่ดินได้อสังหาได้มรดกด้วยนะครับเพราะดาวเสาร์ กุมดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วมีดาวอังคารไปอยู่ในเรือนสุภะคือการสืบต่อนะครับได้มรดกจากการตกทอดอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้เหมือนกันอะไรทำนองนี้มันก็จะมีในเรื่องของสิ่งดีๆโชคลาภความสำเร็จเข้ามานะครับตำแหน่งหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานความมั่นคงนะครับครอบครัวหลักทรัพย์คู่ครองคนรักได้หมดทุกอย่างเลยดาวเสาร์เป็น กลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเป็นปฐมเกณฑ์เนี่ยนะครับได้อุดมนรราศีได้อุดมเกณฑ์ นะครับดาวศุกร์ก็เป็นการเงินก็ไปอยู่ในเรือนคู่ครองก็เป็นการเงินได้คู่ครอง support แล้วก็สนับสนุนได้เงินจากคนตรงข้าม ถือว่าดีมากๆนะครับแต่มีปัญหาเรื่องการงานก่อนนะครับการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับใครรู้สึกเบื่อใครรู้สึกเหงาใครรู้สึกเศร้าใครรู้สึกที่จะแบบ อยากจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงไปได้เลยนะครับเนี่ยเนาะเพราะว่ามีเนี่ยสีถ้วยคือ คุณกดดันคุณไม่ไหวคุณไม่โอเคละกับในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของการที่จะจบนะครับแล้วเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเนาะส่วนเรื่องความรักนะครับ อันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะครับความรักความสัมพันธ์นี้ ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับก็ดาวพฤหัสบดีเป็นปฐมเกณฑ์อยู่ในเรือนพันธุแต่มีกลุ่มดาวเสาร์และเล็งดาวราหูคือมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบางอย่างที่ต้องทดสอบคุณก่อนนะครับสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาใจกันมีการต่อสู้กันมีเด็กดาบเกิดขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปเนาะก็มีสีถ้วยเกิดขึ้นนะครับหมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกยังต้องไม่ได้ดั่งใจนอยกับบางสิ่งบางอย่างเพราะมันต้องมีการมีวาจาที่ต้องเชื่อเฉือนกันมีวาจาที่ต้องระหองระแหงใจกันนะครับ10ดาบตามจริง10ดาบคือการเลิกลากันแต่บางทีถ้าไม่เลิกกันแปลว่าระหองระแหงใจกันนะครับหรือว่าอาจจะแยกกันอยู่ก็ได้แต่ว่าค่อยๆทำใจไปนะครับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ บางทีเรื่องที่วุ่นวายอาจจะเกิดจากตัวคุณเป็นหลักด้วยนะเพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอรินะครับมันก็คือมีอุปสรรคปัญหาที่คุณต้องแก้ไขต้องปรับปรุงอยู่แล้วนะครับเราควรที่จะต้องแบบว่า แก้แต่บางอย่างมันแก้ยากนะครับเราก็ควรที่จะปล่อยมันวางมันไปซะไม่ต้องไปแก้มันถ้ามันยากเกินกว่าสิ่งที่คุณควรจะแก้เพราะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นดาวแห่งการมีดาวตนุรักษ์เป็นดาวพุธคือดาวแห่งการแก้ไขปัญหาสติปัญญาแต่ในเมื่อคุณแก้ไขมันไม่ได้เราก็ควรจะปล่อยผ่านมันไปไม่ต้องไปแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะครับเราก็ควรที่จะปล่อยอย่าไปยึดติดกับในสิ่งที่มันเป็นอดีตจบมันไปทุกอย่างเลย เนี่ยนะครับจบมันไปทุกสิ่งทุกอย่างซะ10ดาบเกิดขึ้นคือการจบ10ดาบเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันน่ากลัวตามจริงมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ10ดาบคือการจบซะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับแล้วสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มต้นเพราะมี The World เกิดขึ้น The World ก็คือการจบนั่นแหละแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วมันก็จะได้ความรักความสุขความหวังความมั่นคงอะไรประมาณเนี้ยนะครับได้หนึ่งเพราะว่า ได้1เหรียญเพราะว่าดาวประจำตัวไม่ใช่ครับเพราะ ไพ่ประจำตัวได้1เหรียญและได้ The Sun แล้วนะครับก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะดีความรักมีโอกาสที่จะมั่นคงการเงินมั่นคง ฐานะครอบครัวมั่นคงกัน บุตรมีบุตรมีบริวารมีคนที่ support กับตัวคุณแต่อาจจะมีบางคนที่หัวดื้อแต่ก็น้อยส่วนมากจะเป็นคนที่ดีกว่าเพราะว่ามีเด็กถือเหรียญก็ถือว่าเป็นคนที่คอย support กับตัวคุณเด็กธาตุน้ำก็เป็นคนที่คอยดูแล take care กับตัวคุณเอาใจใส่ดูแลกับตัวคุณนะครับ และยังมี The Empress เกิดขึ้นคือหมายความว่าคุณจะได้รักความรักความสุขความหวังที่ดีเป็นแม่คนอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับแล้วก็มีความสุขที่ดีแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นราชินีนะครับที่เลอค่ามีคน มาคอย ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรือยังแปลว่าใครก็ให้ความ ยกย่องเชื่อถือนะครับมีหน้ามีตาที่ดีหรือมีคุณสมบัติเป็นแม่ก็แบบอาจจะได้แต่งงานเกิดขึ้นอะไรทำนองนี้ได้เหมือนกันนะครับมีโอกาสได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติด้วยนะครับมีความรักความสุขความหวังที่เต็ม10ถ้วยเลยเพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ครองคนรักของคุณนั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุเป็นปทุมเกณฑ์นั่นเองแต่อย่างที่บอกนะครับต้นลายปลายดีเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบเต็มๆของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีกันย์และลัคนากันย์อีกคลิปหนึ่งนะครับติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ